ไข่ทุกวันก็เลยก็เลยแข็งแรง <laughs> สวัสดีค่ะ นี่คือเสียงคอยเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องเปิดสุขุสุขคนพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องทางฝั่งลาวมาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน เป็นกันกินข้าวซุมื้อ
กินแล้วค่ะทางนี้
ฮะ
ทางนี้กินแล้ว
ทางนั้นกินแล้วค่ะทางนั้นแสดงว่าทางนั้นหิวแล้ว <laughs> ซุปมะเขือ เออไอ้คนนะซิมเลย
ยังนะ
เอาซิมเบิ่ง เผ็ดจักหน่อยอยู่เลย สูตรไผสูตรมัน ปลาทูปลาทูแปรบ่เจ้าเอิ้น ปลาทูแปรย่างปลาทูแปร
ปลาทูแป้ง
ไข่พิซซ่าไข่
พิซซ่าไข่
พิซซ่าไข่
ครบเลย
ไม่ได้ค่ะกินข้าว
ทานครบหกหมู่เลย
เอ้าเขาครบห้าไม่ใช่เหรอทำไมเราครบหกอ่ะ
มากระเจี๊ยบ หกหมู่แล้ว มากระเจี๊ยบพ่อมากระเจี๊ยบ
เห็ดปลานะสามหน่วยเปล่าสองคนกิน ฝนตกบ่หูเมื่อเลยนอนแบบว่าหลับสนิทแฮง
กินข้าวแซ่บนอนหลับ
กินข้าวอิ่มนอนหลับ กินอิ่มนอนอุ่น ทุนมีหรือยังคะมีแล้วค่ะ หนี้หมดหรือยังคะ
ยังเลย
เห็ดบอสุบกเลย
อันนี้ ทำไม
นั่นบ่
ไปละ
จอจริง ตุ๋ยหย่อนมาให้กับข้าวกินเอง มันจืดแก่เจ้าของเลย กินไข่นะคะบำรุงไข่ พิซซ่าไข่สีสันสวยงามบ่มีแต่ชีสเด้อ อ้าปากน้ำตาโดนแล้ว
ไม่มีสุดซีนะคะ
มันจะตุ้ย มันสิตุ้ยกว่าเก่า คุณจอยอะพอใส่อยู่ อืม อยากกินขัวจีน่ายเด้ ห่อนะ ผู้ลางคนเพิ่นกินบ่ได้
เดินทางได้กินแล้ว
เห็นเขาเจ้าลงโอ้ยอยากห่อผักไส้ตันผักอันนี้ อิหยังล่ะบ้านเราเนี่ย อิหยังก็ใบอิหยังก็ ในโคกนะ ผักชีผักชี ผักไส้ตัน ผักอันใบหยังใบหวานนั่นตุโมกนะ ตุโมกเอามากินกับแกงหน่อไม้ บ้านเจ้ามีบ่
ยัง
มันสิอยู่ในดินมันมีแบบ มันสิงอมงอมอยู่แล้วก็มียอดน้อยน้อยแทงขึ้นมาคล้ายๆ
คืออัน
เขาเอิ้นตุโมก
ดอกกระเจียวนะ
อือแต่ว่ามันมีใบใหญ่ๆเดะ
อืม
แล้วก็มันมีไอ้ยอดเล็กๆ
บ่รู้ว่าใบหยัง เขาก็จะเอ่ยว่าเนาะ
หวานตุโมกมากินกับแกงหน่อไม้
อืม กินได้เหรอ
แซ่บอืม เป็นยานะคะ
ช่วยมันมีผู้พากินก็เลยบ่รู้
อืม